กลับมาอยู่กับแอลนะคะในช่วง My Mobile ค่ะ ช่วงนี้เนี่ยแอลมีพี่ชายสุดหล่อนะคะมาแนะนำโทรศัพท์มือถือให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะขอต้อนรับเลยละกันค่ะพี่บอยนะคะเป็นหัวหน้ากองบรรณาธิการ นิตยสาร My Mobile Revolution ค่ะ สวัสดีค่ะพี่บอย
สวัสดีครับน้องแอลครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ แล้ววันนี้พี่บอยมีโทรศัพท์รุ่นไหนมาอวดแอลแล้วก็อวดคุณผู้ชมบ้างคะ
ก็วันนี้นะครับก็เหมือนเดิมแน่นอนมีหลายรุ่นแน่นอน แต่รุ่นที่เราจะนำเสนอวันนี้รุ่นแรกนี่ต้องเป็นโทรศัพท์มือถือจากซัมซุงนะครับซึ่งตัวนี้ผมขอไกด์นิดนึงว่าถ้ารุ่นนี้มีเนี่ยฟุตบอลโลกอีกไม่นานนี้รับรองไม่พลาดทุกประตูทุกแมตช์แน่นอนครับ
ค่ะ โอ้โหอยากรู้แล้วค่ะว่าเป็นรุ่นไหนคะพี่บอย
งั้นเราก็เฉลยกันเลยครับ นี่คือรุ่นใหม่ล่าสุดจากซัมซุงนะครับ Samsung One TV ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยอาจจะเห็นว่าเอ๊ะมันเหมือน Samsung One ที่ออกมาก่อนหน้านี้ดีกว่าคำตอบคือมันเหมือนกันเพราะที่ดีไซน์เดิมนะครับแต่ว่านี่คือ
ค่ะ
Samsung One TV ที่พัฒนาการในส่วนของทีวีให้มากขึ้นนะครับมาดูตัวเครื่องก่อนเลยสำหรับใครที่อาจจะยังไม่คุ้นรู้จักกันนะครับน้องแอล
ค่ะ
ก็คือตัวเครื่องเนี่ยมีหน้าจอแสดงแบบ TFT Touch Screen นะครับขนาด 2.8 นิ้วนะครับแล้วก็ในส่วนของลำโพงสนทนาด้านล่างมีปุ่มโทรเข้าโทรออกปุ่มควบคุม5ทิศทางแล้วก็ปุ่มปิดเครื่องนะครับด้านซ้ายเนี่ยมีปุ่มเพิ่มระดับเสียงนะครับแล้วก็ช่องเสียบการ์ด
อืม ค่ะ
micro SD ด้านขวาเนี่ยมีในส่วนของปุ่มล็อก unlock เครื่องนะครับช่องเสียบหูฟังแล้วก็ช่องเสียบทางด้านของ มีปุ่ม play นะครับขอโทษทีมีปุ่ม
ค่ะ
play นะครับแล้วก็ด้านล่างสุดเนี่ยคือปุ่มของชัตเตอร์นะครับด้านบนมีช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 มิลลิเมตรนะครับด้านแล้วก็มีส่วนของเสาอากาศ นะครับสำหรับใช้งานทีวีด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
ด้านล่างนี่ครับมีช่องไมค์สนทนา ด้านหลังเนี่ยครับมีในส่วนของกล้องดิจิตอลนะครับแล้วก็ลำโพงมัลติมีเดียสังเกตดีๆว่าในตรงนี้มีลายนิดนึงด้วย
ค่ะ
ลายนิดนึงนี้ก็คือทำให้หนืดมือขึ้นนะครับด้านหลังก็คือเปิดฝามาก็จะมีทั้งแบตเตอรี่ช่องเสียบ
อ๋อ
ซิมการ์ดนะครับในส่วนของตัวเครื่องนี้นะครับโดยตัวเครื่องรุ่นนี้เนี่ยอย่างที่บอกมันคือพัฒนาการใหม่นะครับจาก Samsung One มาเป็น
อืม ค่ะ
One TV ตัวนี้เนี่ย Samsung ตั้งใจเลยว่าจะออกมาเพื่อต้อนรับฟุตบอลโลก 2010 ที่แอฟริกาใต้ในมิถุนายนนี้นะครับ
ค่ะ
โดยที่ตัวเครื่องเนี่ยแน่นอนการออกทีวีเนี่ยมันก็ต้องมีทีเด็ดทีขาดที่ทีวีนะครับแน่นอนมีเสาอากาศด้วยนะครับก็เสาอากาศตัวนี้เนี่ย
ค่ะ สามารถปรับได้ใช่ไหมคะ
ปรับได้ครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเราก็สามารถจะดูแนวนอนได้นะครับเวลาที่ดูบอลอยู่บนรถเนี่ยโอ้ยฟุตบอลโลกจะมาแล้วคืนนี้จะไม่ได้ดูแล้วไปเที่ยวกับเพื่อนมาเพิ่งกลับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ดูนี่ผ่านทีวีได้เลยก็ดูลักษณะนี้นะครับตามภาพนะครับคราวนี้เราจะดูหรือว่าจะดูรายการละครไม่ทันแล้วเนี่ยละครจะจบแล้วตอนจบก็ดูผ่านนี้ได้เลยเหมือนกันนะครับในส่วนของการใช้งานอื่นๆเนี่ยก็ยังครบครันเหมือนเช่นเคยครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้าจอ
ค่ะ
User Interface นะครับ Samsung Touch with UI นะครับซึ่งแน่นอนมันมาพร้อมกับแถบ
อืม
Widget Bar นะครับซึ่ง Widget Bar ตัวนี้เนี่ยมันช่วยมากๆเลยในส่วนของคนที่ว่าเวลาที่ต้องการเข้าแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยก็สามารถใช้ TouchWiz ในการลากออกมาได้นะครับหรือเข้าฟังก์ชันโดยตรงได้เช่นเดียวกันนะครับ ผมทำให้ดูนะครับอย่างในส่วนตรงนี้เป็นต้นนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ย TouchWiz เนี่ยมาพร้อมกับ User Interface อื่นๆภายในซึ่งเป็นรูปแบบของการ์ตูนนะครับ
ค่ะ
เข้าไปดูด้านในนะครับน้องแอล
ชอบมากเลยอ่ะ
นะฮะน่ารักนะฮะ
ใช่
บอกหน้าตาหรือเปล่านะฮะ
ใช่
นะครับก็มี 3 หน้าจอให้เลือกกันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยนอกจากทีวีแล้วนะครับ ก็มีเรื่องของ Music Player FM Radio แล้วก็เรื่องของ
อืม
ที่ขาดไม่ได้คือ Social Network เหมือนเดิม Facebook Twitter MySpace คุณได้ใช้หมดบน
ค่ะ ค่ะ
Samsung One TV แน่นอนนะครับ
อืม
ในส่วนของการเชื่อมต่อตัวนี้รองรับการใช้งาน Edge นะครับ แล้วก็เรื่องของ Bluetooth แล้วก็ USB port การเพิ่มหน่วยความจำก็รองรับ micro SD ในตัว
ค่ะ
นะครับ Samsung One ตัวนี้เนี่ยต้องบอกไว้เลยว่า คนที่ชอบตัวเล็กๆ มีฟังก์ชันครบๆ มีทีวีในตัว
ค่ะ
ก็อย่าลืมที่จะมองว่า Samsung One TV คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาดครับ
เรียกได้ว่าเหมาะกับแอลมากๆเลยนะคะพี่บอยสำหรับซัมซุงรุ่นนี้เพราะว่าตอนนี้แอลติดละครมากเลยถ้าเกิดสมมติว่าแอลเดินทางไปไหนอยู่บนรถก็สามารถดูทีวีได้จากซัมซุงด้วย
ครับ
ค่ะแล้วถ้าเกิดแบบนี้อยากจะรู้ว่านอกจากคนที่ชอบดูละครแล้วอะค่ะยังเหมาะกับคนกลุ่มไหนอีก
ต้องบอกเลยว่าสำหรับ Samsung One เนี่ยมันเป็นเหมือนกับ multimedia phone ที่
ค่ะ
มากยิ่งขึ้นนะครับ แน่นอนตัวเครื่องมันมีขนาดที่เล็กเนี่ยพกพาสะดวกนะครับ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญคืออย่างผมลืมบอกไปเมื่อกี้ว่าตอนดูทีวีเนี่ยเราไม่ได้ดูแนวนอนเราไม่ได้ดูแนวตั้งดูแนวนอนได้พอแนวตั้งก็เป็นแบบแนวเต็ม
อืม ค่ะ
full screen ดูชัดเจนนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยเหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยครับ ตัวนี้
ค่ะ
Samsung ออกแบบมาให้ทุกเพศทุกวัย แล้วก็
อืม
คนที่แบบว่าจะไม่จะติดละครหรือฟังเพลงหรือวิทยุหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราก็แค่ใช้ Samsung ตัว One TV เนี่ยในการที่จะพกพาเป็น
ค่ะ
gadget ตัวหนึ่งในการที่จะพกพาไม่ต้องพกพาหลาย ๆ เครื่องละก็ใช้ Samsung One TV เครื่องเดียว ตัวนี้เนี่ยถ้าจะบอกว่าเหมาะกับใครผมว่ามันเหมาะกับเอาว่าเหมาะกับคนที่อยากได้ความครบครันละกันเพราะว่าทุกวันนี้สีดำก็หมายความว่าจะเป็นผู้ชายอย่างเดียว ผู้หญิงก็ชอบสีดำหลายคนนะครับต้องแอบชอบสีดำเหมือนกัน
ค่ะ อืม ใช่แล้ว
นะครับก็แน่นอนว่า Samsung One เหมาะกับทุกๆคนเช่นเดียวกันครับ
ค่ะเรียกได้ว่าเจ๋งมากๆเลยนะคะกับ Samsung One TV ค่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าตัวต่อไปจะเป็นตัวไหนที่พี่บอยจะมาแนะนำเราค่ะ
ครับผม
เรียกได้ว่าเจ๋งมากๆเลยนะคะกับตัวที่พี่บอยอัปเดตให้แอลฟังเมื่อกี้ค่ะแต่ว่าอยากจะรู้แล้วว่าวันนี้พี่บอยมีมารีวิวให้คุณผู้ชมกับแอลได้ดูหรือเปล่าถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ยรับรองว่าแอลงอนแน่นอนค่ะ
โอ้ยน้องแอร์หอมหน้างั้นนะครับพี่กลัวแต่คือไม่มีปัญหาครับมาถึงมาวางทีวีมาแค่รุ่นเดียวเนี่ยก็ดู
<laughs> ค่ะ
ขาด
อืม
รับรองครับวันนี้มีให้ดูอีกอย่างแน่นอนแต่ไม่ทราบว่าน้องแอลจากระบบ 3G ไหมครับ
คือแอลรู้จักระบบ 3G นะคะแต่ว่ายังไม่เคยได้ใช้